สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อนครับฟุตบอลลีกของตุรกีเฟเนบาเช่รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลสปอร์นะครับเฟเนบาเช่63แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอิสตันบูลบาซาเซเฮียมา 2-1 นะครับสภาพทีมคืนวันนี้ไม่มีบัชเชยี่กับโจชัวคิงครับแนวรุกจะมีเดียโก้รอสซี่อิรฟานคาเวซี่นะครับกองหน้าเป็นเอเนอร์วาเลนเซียเหมือนเดิมเจอกับอิสตันบูลสปอร์28 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอันทันยาสปอร์มา 3-3 นะครับมีเอดูอาโรดากองหน้าเป็นเอเมกาเอเซ่นะครับเจอกันฤดูกาลนี้มา 2 นัดเฟเนยิงขาด 2 เกมนะครับในลีกบุกถล่ม 5-2 ในบอลถ้วยก็ชนะ 3-1 คู่นี้ก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อนะครับสถานการณ์ล่าสุดเฟเนบาเช่ตามหลังกาลาตาสราย 6 แต้มนะครับดังนั้นในแง่การลุ้นแชมป์เกมนี้ต้องชนะเท่านั้นภาพรวมดีกว่าเยอะนะครับดูแล้วไม่น่ายากครับเฟเนบาเช่จะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้ในคืนนี้นะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ตรงครับไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลูตันอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรอันดับ 4 ครับลูตัน 75 แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมอเรดดิ้งมา 1-1 นะครับ3แนวรุกก็มีอลันแคมเบลครับเคลลี่วูดรอข้างหน้าเป็นคาตันมอริสนะครับเจอกับโบโร74 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเฮามา 3-1 นะครับไมเคิลคาริก เตรียมส่งแกนหลักนะครับชูบาอักปอมมาคัตฟอสกองหน้าเป็นคามารอนเอเชอร์ครับเกมแรกโบโรเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองลูตันเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ ลูตันตอนนี้การันตีเพลย์ออฟ 6 อันดับแรกแน่นอนแล้วนะครับผลงานไม่แพ้มา 11 เกมชนะ 7 เสมอ 4 ครับในขณะที่ฝั่งของโบโรเนี่ยขอ 1 แต้มเพื่อจะการันตีการเพลย์ออฟนะครับฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเกมนี้ผมว่าสูสีครับมีโอกาสออกเสมอนะครับดังนั้นเชียร์มิดเดิลสโบรจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2:15 นะครับไปที่ลีกโปรตุเกสวิตอเรียกิมาไรส์จะเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับกิมาไรส์41 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฟามาริเกามา 1-2 นะครับตัวหลักๆก็มีโจต้าดานิเอลซินวาลูเบนลามิเลสนะครับในขณะที่ลิสบอน58 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในยูโรปาลีกบุกเสมอ มาได้แล้วก็แต่ว่าผลงานไม่ดีถือว่าตกรอบนะครับไปเสมอยูเว่มาครับตัวหลักๆก็มีเปาลินโยโจวานนี่กาเบานะครับแล้วก็เตียโกซินวาติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็จะมีอันเดรตินเกาเปโดคอนกาเวสนะครับกองหน้าเป็นมาคัตเอ็ดเวิร์ดเกมแรกลิสบอนเปิดบ้านถล่ม 3-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมลิสบอนบุกมาเป็นต่อแน่ครับสถานการณ์ของลิสบอนเนี่ยตามบราก้า 10 แต้มในแง่ของการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเอาง่ายๆกิมาไรก็ต้องการ ลุ้นแต้มเพื่อไปยุโรปเหมือนกันครับผมว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยลิสบอนก็ยังดูดีกว่านะครับยังไงเกมรุกดูจัดกว่าครับวัดใจสปอร์ติ้งลิสบอนดีกว่าครับมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป3ทีมชอบไปที่เฟเนบาเช่มิดเดิลสโบรและสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ